สวัสดีวะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับ เราสองคนในรถนะคะ บนรถ
เสียงรถอะไร
เราจะ
เสียงรถอะไร
ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงกันไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะเราอยู่บนรถนะคะ แล้วก็เราจะเดินทางไปค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ จะไปไหนนะ
จะไปเอ้ยไม่บอกตามมาดูนะคะ
อุ้ยไม่บอก เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ สถานที่ธรรมชาตินะคะ ที่เชียงตุงเนาะ
ที่ ทำไมที่ไม่บอกนะคะ
<laughs> จะไปที่ไม่บอกนะคะ นี่เรามากับ พี่ จังหนอ
มากับหล่อสอง
หนุ่มหล่อสองคนนะคะ <laughs> นี่ พี่หลงนะคะ แล้วก็หนุ่มนะคะหนุ่มยังไม่เคยเห็นหนุ่ม
ส่งมาเที่ยว
น้องคำน้องคำ
ส่งมาเที่ยว
น้องคำนะคะ
นี่ตาเปิมนี่ก็ตาเปิม
พี่เขาบอกไปแล้วนะคะ ไปตาเปิมนะคะ
ไปแล้ว
ไปต่าเปิมเนาะ
ใช่ค่ะไปเที่ยวนะคะ
ก็ก่อนที่จะไปพาไปชมวิวอะไรสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะ แล้วก็ที่เราจะไปเนี่ยคือเป็น แหล่งธรรมชาติเนาะหลายหลายท่านอาจจะแบบเคยเห็นมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะพาไป ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนเนาะ นะคะ ก็ไปรอชมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็มี รู้สึกว่าไหลกังก็จะไปด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าไปเจอกันที่นู่นหรือเปล่าก็
อะไรกันแต่กันให้ซื้อคะ
คือ ใส่
อ๋อ
อัน นั้นนะใช่ไหมอีสีเขาอะ
อ๋อ
อีหอมเขาอะ
อ๋ออ๋อ
นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปเจอกันที่นั่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็
ค่ะ
เรา อะไรอีกอะ
เอา <laughs> เราจะไปเอาอะไร
<laughs> เราจะไปเอาอะไรไม่รู้แหละ แล้วไปชมระหว่างทางนะคะ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้างเนาะ
เอ๊ะ เลือดออกปาก
อ๋อโอเคนะคะ
ไม่มีทิชชู่ไหม
ไปเจอกันที่ต่าเปิมหรือว่าระหว่างทางมีอะไรให้ชม ก็หมายจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมพร้อมกันนะคะไปแล้วค่ะ กันว่า ในการเดินทางนะคะน้องเขาบอกว่า21หลักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณ21หลักนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากี่กิโลเนาะแต่เราออกมาเมื่อกี้ประมาณ 10 โมง 10 โมง ไปถึงที่นู่นก็อุ๊ยไปถึงที่นู่นก็ประมาณ ชั่วโมงนึงอะเนาะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่ง
ไหม
ไม่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
ใช่ครึ่งชั่วโมง
ไม่ทันดูเลยเมื่อกี้พี่ออกมาเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ไม่ ชั่วโมงเองเออ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถนนก็ค่อนข้าง ไม่ค่อย
ว่าง
<laughs> ค่อนข้างกว้าง ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถนนหนทางทางฝั่งนี้นะเส้นทางที่เราจะไปนี่ก็คือเป็นเส้นทางเมืองยางนั่นเองนะคะมาทางกาเต่าเนาะ
ใช่ค่ะ ควรเราจะไป หาสีดวนเลยเนี่ยตอนนี้
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ เราจะไปดูที่หมู่บ้านต่าเปิมนะคะเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็มีอะไรให้เราได้รับชมกันบ้างเนาะว่าที่หมู่บ้านนี้เราก็ไม่เคยมานะเคยมาอยู่แต่เราเคยผ่านเองผ่านแล้วก็ผ่านไปแบบนี้นะคะเนาะมันจะใกล้ๆอะไรนะใกล้ๆนะ
ไม่ได้เข้าชม ไม่ได้เข้าชมค่ะเป็นสาย
ใช่ไม่ได้เข้าชมในหมู่บ้านนะคะเราได้แค่ผ่านไปผ่านมาเท่านั้นเองนะคะรู้ว่าเป็นต่าเปิมนะคะแต่ว่าที่นี่นะคะมีอะไรให้เราชมมากเลยนะคะเราดูจากหลายๆคนที่มาเนาะ นะคะธรรมชาติเยอะมากนะคะแล้วก็ ในระหว่างทางก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เราชมนะมีแต่ถนนหนทางแล้วก็วิวทิวทัศน์ของภูเขานะคะที่เราเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปชมที่หมู่บ้านต่าเปิมดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราชมเนาะ <laughs> มันเนื้อเองไปเอง โอ้นี่นะคะเราก็มาถึง นี่เขาบอกว่าหมู่บ้านต่าเปิมนะคะตรงข้างหน้านู้นเนาะข้างหน้านู้นเดี๋ยวจะไปนี่แม่น้ำจะผ่านมานะคะ ธรรมชาติมากเลยเนาะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดินทางมาถึงเนาะ โอเคไปเลยค่ะ โอ้วิวทุ่งนาสวยมากข้างหน้า
นี่ปกติออกมาแล้ว
เนาะ
ไปถึงที่บอลที่ไหนเนี่ย
กำเลย
เขียงเกมมากกว่ากำกันนี่บ่เขียงเกมมากกว่าถึงไพ่นี่เนาะ บ่เขียงเกมมากกว่า
กำโบย้อนนี่กากับมือสังเกต
เนี่ย
ฮะ
กานี่ยังไวเหลือสังเกต
หนังก็ดีถึงให้กับไม่หรอ
เจ้าของว่า10กรัมโมโตถึงว่า
ไม่มีอะไรด้วย
10กำคาย
35 เนี่ย
11 10เพราะว่า11 11ไทย นี่มา
เดี๋ยว
ธรรมชาติดีอะโล
เนาะ
ดีเนี่ย
รู้
ที่
บนหนังปิกนิกข้างแก
ถ้าเราใส่ก็ถูกก็มาอาบน้ำ
กำกับต้องนำอ่ะ
ย้อนนะ ไปนาทีไปกันน่ะ
ต้องนำบุ้มเลยคนถ่ายก่อนอ่ะ
อยู่ตั้งใจถ่ายอะ ใครจะกล้าวะ
เออเอฟอีแค่ตัวอย่างเลยตัว
ไหนกำมากำอะไร
ที่เป็นน้องกันกันนี่
เอาต้องฮะ
เป็นน้อง
ไอ้แบบฮือไอ้เบี้ย
เอาไอบีแล้วก็ตัวอย่าง
เขาสองกันน่ะ
เก่งก็ได้กัน
ตาสองเออกาเกินเนี่ย
สองกาก็ได้มา กาก็ได้เนี่ย
จับกันเลย
เจ้าก็ได้ก็ เฮ็ดจื้อ
ไอเจอกันละไอเจอ
เฮ้ยเฮ็ดจื้อ
จับไป หน่อยยังไงอ่ะ
แซ่
คนดีอ่ะ
คนเดียว
เริ่มเป็นคนดีเลย
สองสองเอาเลย
โอ้แถวนี้พักเหลือน้ำเนาะ
ในภาคเหนือ
ใจพักเหลือเหมือนจะ
ใจนะ
ทางหน้า
หนึ่งมันเป็นน้ำหนักเอาฟ้า
อ๋อ
นับถูกไหม
ว่าเขา
อ๋อที่ทำตัวก็ทางออก
ทางชาติ
ค่ะ
อ๋อนี่เฮิร์นนี่บ้าน
ไปเหี่ยวเนี่ยเขายังเข้าเหลือ
นี่เป็นไปเหวะ
เขาข้ามกูว่าตรงไหนเป็นวันไป
อ๋อ
นี่บ้านไตอ่ะ
วัดนะ เจดีย์ชักวุฒิวัด เดินไป ทางไม่ได้
มีเนี่ย
ลองอ่ะ
รู้ไอ้การอันตอนปักกิ่งนี่นะ
ไปกินนะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้าน
ตับเปิม
ตาเปิมแล้ว นะคะ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะก็ เดี๋ยวจะมีกิจกรรม <laughs> มีอะไรให้เราไปชมนะคะ ก็รอชมต่อไปแล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมานะคะ
ค่ะ
แบบปุ๊บปั๊บเลยบอกว่า พี่ปีซื่อนะคะปีซื่อก็เป็นคนขับรถมานะคะปีซื่อก็เป็น เพื่อนที่แบบอยู่ข้างบ้านด้วยกันนะคะเนาะ
<laughs>
บัว
ขายของวัว
นะคะ ก็เลยติดตามมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มานะ
ใช่ค่ะ
เวลานั่งมอเตอร์ไซค์มาก็เราก็ สองคนเองนะคะ ก็กลัวอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะ แล้วก็เลยรถมาก็เลยติดตามมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
เฮ้ยเหมือนทางมาทางเมืองกันเนี่ย
เซนอ
เฮ้ยแต่ตำรวจพี่
อยากอาบน้ำเลยว่ะ
ใช่อยากไปลงมา เมื่อกับตังนี่เนาะเมื่อกับตัง
มากับดัง
เมื่อกับเมื่อกับตังแน่เขามาเดินตาม13ลักแน่
เนาะนี่คล้ายๆกับน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำเมน้ำเมซัง
เออได้สามลัก ฮะ
น้ำเมตาเปิมไหมน้ำเมซัง
อันดับ13ลักก็โย่จำเบงทั้งคู่เธอ
น้ำ
น้ำรวยใช่ไหม
น้ำรวยน้ำรวยเนาะใจเนาะน้ำรวยน้ำรวยที่เขาหาปลาน้ำรวยอ่ะเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ใช่ไหม น้ำรวย ปลาดีน
ปลา
ปลาดีนเป็นปลาหมอปลาดีน
น้ำรวยเขาพูดอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าชนิดปลาเป็นแบบไหนเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ออกไปหาปลาไหมเรือนป่าเรือนเขาอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องรอชมต่อไปเนาะ
เอาปลาน้ำรวยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
น้ำหนูนะ
สวยมากเลยคนตั้งเมือง
อ๋อ โอเคเราไปขอไหว้ พระที่วัดตะเปิมก่อนนะคะ
เจ้าบนทางนี้ขึ้นมาตัว
จองดีเนาะ โอ้ยเหมือนพระเจ้าเมืองไทยอะ
อืม เขาเมืองกุริยามาอยู่
กุริยา
เจ้ากุริยามา
โยโนตัวกันแดดกันเนี่ย
มาได้ว่า
ตอนนี้เรามาถึงบ้าน
หลานมามาได้ว่า
ก็ท่ายะ ก็ท่าจะเนาะมาบ้านญาติของพี่ป๊อกนะคะ ก็มาถึงที่บ้านนี้แล้วเนาะแล้วก็ นี่ที่หมู่บ้านนี้เขาจะเอาเตานะแต่ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่เราเห็นนิดเดียวเองนะคะอยู่ข้างหน้าเรานี่ นี่
เอาแน่
ฮะ
ตากแดดกันเนี่ย
เนาะเตาแห้งนี่ตากแดดนะ
ใช่
อันนี้คือ
เออนี่ขั้นตอนดีนะ
เตานะโอ้เปิดมือยาวโอ้มือยาวอะ
เอานี่เขวะ
จังเคกอะ
เฮ้ยอันนี้ก็คล้ายๆ
จังเคกอะ อันไหน นี่อันนี้เหรอปีนาโลวะ ปีนาโลวะ
สักทีเนี่ย
มันล้มปัด
มันล้มมา
อันนี้สลายดีเฮ็ดเป็นแคบอันนั้นแน่ใจกะ
ไปต้อพี่เก๋อว่ะ
ฮะ
ไปต้อพี่เก๋ออยู่ว่ะ
เสาพี่เกลือ
นี่อันนี้เป็นก้อนตัน
เสาพี่เกลือที่เขาไปทอดนะคะเขาเรียกว่าสาหร่ายเนาะ
ใช่
นะคะนี่เป็นส้มปล่อย ส้มปล่อยนะเขาน่าจะไปเก็บมาเองนะ สังกันนะ สังกันนะ
จานลงอินหนออย่างมันเอียว่
นี
ใช่ไหมว่าไม่ได้กูเนี่ย
ทำอะไรก็ไม่รู้นะ
นี่ไปชอบมาแล้วมีในก็กะกะกูเนี่ย โอ้ยฮันเนี่ยไม่เช้า โอ้ยอันนี้เอามา
เอา
โอ้ยประโยชน์สยาเนี่ย
มาช่วยเขาทำอะไรนะไม่รู้ว่าทำอะไร
เปลี่ยนนั่นก็ได้แก้ว
อ๋อพี่น้องมากันเยอะนะคะพี่น้องเหล็กกัง
มันขอมเหนียวมือหรอ น่าเอียมือเลย อาโลนะปอเข้ามาเรียนหนอ ใส่ยันเหนียวมันปลาเขานะ
ให้มันไปลงมาหรอ เป็นนะ
มา อันคนใจเขาถังด้วยมากกูพวกผมเบเลยพูดไปทำไม
มากัน
หนวด
ใจเน่
จะเกิดว่าเอาหมายถึงคนใจใช่ไหม
มามา
ตันนูไปให้กัน
เมียกูมานอนอย่างนี้เนี่ยคือว่า นี่คือแบบล็อกคนเมีย อันนี้ห้องครัวนะคะ
เขาว่าเขานั่นกะ
ฮะ
เขาว่าร้อน
ทำอะไรกันไม่รู้นะ
เขาตีมือเขาเกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวกับที่ทันไว้เร็วนี่น่ะ
ก็นั่นก็เขานั่นน่ะมือตีเงินเขาเกี่ยวของนั่นน่ะเนาะ
นี่กันก็นอนเรียน
มือตีเงิน ได้แล้ว
นี่ที่เรียนนี้ก็หน่อย
อ๋อผักเลือนะคะ
ต้นแกงปลาเรานำเอาเอ๋อะไร
ที่แกงค่ะ แกงผักเรือเนาะ ผักเลือนะคะผักเลือที่เราให้ดูวันนั้นเนาะ
มีเยอะ
อันนี้ ศูนย์น้ำพริกข้าวซอยนะคะน้ำพริกข้าวซอยที่ใหม่ไปถ่ายวันนั้นนะข้าวซอยจิ้มนะคะข้าวซอยจิ้มน้ำจิ้มนะคะ
โยขายเปียก ก็ลุกไปไม่ใช่เนาะ
นี่ขอมาหน่อย แต่หอม นี่เขาบอกว่ามันขอมนะคะที่เอามาจากในป่านะคะ ขุดมาจากในป่าคล้ายๆกับมันไอ้นั่นเลยนะ
กินเลยเลยเอาขอมเลย
ขอมจิ้มนะ
ขอมจิ้มนะ
จังหอม หอม
ขอมเลย
หอมนะ
ขอมเลย
เฮ้ยแปลกเนาะแปลกมากไม่เคยกินนะ มา บอกว่าหอม หอมหนุ่มบอกว่าขม
ขมมาก
ขมมากนะคะ คล้ายๆกับมันนั่นนั่นหนอมันเฮิร์นนั่นหนอใส่เสื้อเด็กความหนอ
นี่
เนี่ย
เปียงช่าง
อีก
พี่เกลือพวกความน่าพี่เกลือ
เขาบอกว่าแพงมากนะคะเขาขายนะแต่ว่ามันหอมหนอ มันแล้วก็หอมหอม
แต่กินไป
แต่กินมานี่คือแบบขมมากเลยนะเอาไป
เหมือนยาเกีย
เนาะ ขมมันเหมือนขมยาเก้ยาเก้ขมน่ะเนาะถ้าเปิดเอามาเฮ็ดย่าด้วยมันนี่เนาะ
แต่เอาไปให้ย่าเนี่ย
เฮ็ดย่าเกไง
เป็นยากันเลยเนาะ
เป็นย่าก็แปลงเนาะขมกิ๊ก
มันแบบ
ขมมา
แต่
ยาเก้ขมนะ
ผมเป็นลมอย่าเอาแบบหวานเป็นลมขมเป็นยาอย่างเงี้ยเนาะ
มันเป็นลมขมเป็นย่า เออแปลกอ่ะ
เอาขมได้
ไม่เคยกินอ่ะ มึกขุดมาเองอ่ะเนี่ยหรือว่าปลูกอ่ะเนาะ
มันบอก
สำนวนนุ่มๆเนาะ
สำหอมอยู่ใส่เนาะ
สมหอมหอมเหมือนมันอ่ะ
หอมเหมือนมันแต่อาศัยที่หวานๆเนี่ยเนาะกินเข้าไป
อาศัยที่วัดฟ้าเดิมฟ้าน่ะ ผมอ่ะ
กินเสีย
ต้องกินให้เสร็จนะต้องกินให้หมดนะเสียดายเพราะว่าของดีที่นี่นะ
กับเกลือเนี่ยโอ้กับเกลือ
เกลือมาก
กับแม่
ลองกับเกลือด้วยเนาะ
มันเลยละคม
กับเกลือแค่นั้น
มันขม
ก็คือแขนนี่เนอะ
คมถึงเป็นเหมือนบี้กันเลยเนาะ
ผมได้ผมอ่ำเนี่ย
เหมือนอยากเก็บครอบเลยใส่เกลือจอบแดง
ใช่อ่ะ
เหมือนอยากเก็บ
มันยาเกตเนี่ย
ใส่เกลือ
นี่เขา จิ้มกับเกลือ
ผมได้ครบแล้ว
แปลกมากเลยอะดูนะท่านผู้ชม เนาะ แม่จังนี่เปิ่นเรียกว่าเปิ่นเบิกขุดในป่าหรือว่า ในป่า พี่เขาบอกว่าไปขุดมาจากในป่านะคะ แปลกมาก แปลกจริงๆ <laughs> ไม่เคยลองของแปลกถ้าอยากจะกินของแปลกนะคะต้องมาที่
ตา
ต่าเปิมนะคะมีของอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไปลุยป่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองเนาะรอลุ้นนะคะเรารู้ว่าเราจะได้ไปไหมนั่นเอง เพราะว่าเรามาแล้วแบบ ไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้าแบบนี้เนาะแล้วก็มาปุ๊บปั๊บเลยเข้ามาก็แบบวิ่งตามเข้ามาเลยแบบนี้
พวกถูก
ก็ได้กินที่ก็ลอง
<coughs> มาถึงที่บ้านต่าเปิมนะคะต้อนรับอย่างดีเลยนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะคือเตานะคะอันนี้จะเป็นเตาแห้งเนาะ นี่เตาแห้งนะคะก็คือคล้ายๆสลายเนาะสลายแห้งนั่นเองนะคะที่นี่เขาจะทำขายเนาะเขาจะทำเป็นแผ่นๆนะแต่ว่าช่วงนี้เขา เรียกว่าอะไรไม่มีเนาะ ไม่มีนะคะก็เลย ฝนตกน้ำมันขุ่นนะคะก็เลยไม่มีเตานะคะก็เลยเราก็ไม่ได้เห็นวิธีการเอาเตาหรือว่าวิธีการทำของที่นี่นะคะแต่ว่าเขาจะมีทำ ไว้นะคะจะแห้งไว้แล้วก็เราก็เอาไปทอดกินเองได้เลยนะคะเตาแห้งเนาะ เตาแห้งทอดแบบนี้นะคะก็คือสลายทอดที่เชียงตุงนั่นเองเขาจะทำแบบ นี้ตลอดนะคะตลอด ที่เขาทำนะคะก็คือหมู่บ้านต่าเปิมนะคะเขาจะทำเตาขายนั่นเองเนาะ ถ้าทุกคนอยากจะกินเตานะคะก็มาซื้อที่ หมู่บ้าน
ตับเปิม
ต่าเปิมนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อไปกินที่บ้านกันเนาะ
ค่ะ
ก็แผ่นหนึ่งเท่าไหร่3ปัก
10
300จัด
ใช่ซิมก็สามเหง
10 แผ่น 3 เหงเนาะ10แผ่นก็ 3,000 จัด
3,000 จับ
นะคะไม่ถึง100เนี่ย
มันเหมือนเปิดนะ
อันนี้ปลาน้ำหลวยนะปลาน้ำหลวย
ปลาเนื้อเหลือง
ปลา เนื้อเหลืองอ่ะเนี่ย นี่ปลาเนื้อเหลืองนะคะ
ปลาจ้าน่ะ
เนื้อมันจะเหลืองๆเนาะ อร่อยนะเราไปชิมดูนะคะว่าอร่อยไหมเอาน้องหอมนมจัดการเลย
อันนี้อร่อยอร่อย
ใจบอกพวกเขามาหา
เดียวแกเลยนะไอ้
เออ หอยเห็ด
มาขายกันไว้
เออลองชิมดูลองชิมดูปลาน้ำเหลือง
น้องบกแก้วเลย น้องบกแก้ว
ปลาน้ำเหลืองกันว่าพูดผิด
ปลาน้ำหลวย
ปลาน้ำเหลือง
รสชาติจะ แปลกๆเออมันเหมือนปลา
แปลกๆนะ มันนะ
เออเหมือนปลาในนั่นก็เป็นของปลาซ่า
อ๋อเดี๋ยวใหม่จะไปชิมดูนะ
ทำน้ำแข็งข้าวซอยจะไปขอสั่งลองเนี่ย
<laughs> ปีหอมปีหอมทำ YouTube ได้แล้วอ่ะ วันนี้เรามาเป็นแขก
มาเป็นแขกตะเปิม
นะคะนี่ปลานะคะ ปลาเขาเรียกว่าปลาต้มส้ม
นั่นน่ะมันไปสักนิดนึงเนาะเราหวานนี่เนี่ย
เนื้อมันแน่นมากเลยอ่ะ
นะ
ใจนะยังติดป้าไว้หรอ ก็หันนี่เขาเบ
เนื้อมันแน่น
เดินไปหย่อยกันเลย ก็เขาหันหยอกเขาหันหยอก
ชอบน้ำนะน้ำ
โอ้ไหนอี
น้ำมันจืด
ฮะ
น้ำมันหวาน
แกงผักเดือนะ
แกงผักเดือ
นี่ แกงผักเดือ ชิมดูนะคะว่า
ใจ
ชิมอย่างละนิดละนิดเนาะ
จะเอาเอง
ไปมากิน ตั้งเนื้อแพ้ปียาไฟฟ้าเอา
ก็มี กินกัน นี่น้ำพริกน้ำผักนะ อันนี้น้ำผักนะคะ ลองดูว่าอร่อยไหม
เตา สลายสลายเชียงตุง
น้ำผักอร่อยนะคล้ายๆกับน้ำพริกแล้วมันจะออกรสชาติเปรี้ยว
ปิ้งสลายมาห่อเขาเนี่ยเหมือนอัน
ๆเนาะ
สลายห่อเต้า
หอยใช่ไหมข้าวปั้นอ่ะเนาะข้าวปั้น
เจ้า
ไม่รู้
ไปอ่ะไปอ่ะไปอ่ะ นี่ สาหร่ายที่นี่เราลองชิมดูนะว่า
สลายนาป
เขาจะใส่ข้าวคั่วด้วยนะเอาไปทอดนะคะ เฮ้ย จะทำข้าวปั้นเชียงตุงกระเด็นไหม
เออเนาะ
ลองกั้นมึงกล้ากับฮอกจอกอ่ะถ้าปอดแจ้งอะไรฮอกจอกมึงกล้าแปดจอกกูน่ะ
นี่ข้าวปั้น ข้าวปั้น
เออใช่
ข้าวปั้นเชียงตุง
ข้าวปั้นเชียงตุง ตาเปิมนะคะ
เอาอย่างมาแพ้แต่มันนี่เขามาแต่กันเลย
สุดยอดนะคะ ก็เยี่ยมมากเดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ ของแปลกนะคะของแปลก แตบเซียวอันเป็นอันหวยอันพักเซียวมั้ยกะ
หวยพักเซียว
อ๋อแตบเซียวนะคะ แล้วลองเอามาชิมดูนิดนึงนะว่าเป็นยังไงชิมดูนิด
เอาวะ
เอาเนื้อทุกอย่าง
เต็บเซียวนะคะแปลกไม่เคยกินเนาะ มาที่นี่ต้องเจอของแปลกๆนะ เหมือนถั่ว ออกรสขมๆแล้วก็หอมแบบ หอม หอมแบบยังไงอะพูดไม่ถูกอะ น้องหอมหนุ่มชิมดู เต็บเซียว
เจ็บเซล เฮ้ยกินมาตั้งน้องก่อนเลยเออ
มันเปิดมันกินเนี่ย
นี่
เฮ้ยเป็นน้ำมันมาแก้มเนาะ ของธรรมชาติเนาะ คล้ายๆถั่วแต่ออกขมๆหน่อยอ่ะ
ใช่เอาขม มันก็ขมนี่ก็อันนี้ก็ขมเนาะ ขมหมดเลย
เนาะ นี่สาวๆพาลุยนะคะอ๋อน้องสาวจันนวลกับแสงนวลตำเตา ตะเตา อ๋อออกมาตั้งวัดนะเนาะ เป็น มันบอกว่าติ้งเหรอ
โอ้ดูดิ
ฮะ โอ้ โอ้ยอยู่ตรงนี้มีสัญญาณที่นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังไม่ กับพี่ที่กระเลนตั้งนาน เออ